โครงการรากฐานแห่งการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย เป็นการร่วมมือกันระหว่างศุภนิมิตสากล และศุภนิมิตแห่งประเทศไทย เพื่อพัฒนาเด็ก สามถึงหก ปี ให้มีพัฒนาการที่สมบูรณ์ ทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ผ่านกระบวนการการร่วมมือกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา หรือลงไปถึงภาคครัวเรือน โดยมีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นที่ในการช่วยกันประสานให้เกิดความร่วมมือ
World Vision developed Learning Roots Plus with the best research and evidence we can find worldwide, because we wanted to make sure that this model supported children in a holistic way, that it supported teachers, that it supported parents, and that it supported communities to help their children succeed in life and in school. In World Vision, we have a vision, and the vision is that every child lives life in all its fullness. And Learning Roots Plus is one of the models that is helping achieve that vision. So together with World Vision Thailand, with the government of Thailand, with the communities of Thailand, if we implement Learning Roots Plus together, we're going to achieve that vision.
เนื่องจากศุภนิมิตต้องการให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ดังนั้นการพัฒนาที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าปราศจากการเสริมศักยภาพให้กับคนในชุมชน ซึ่งกลุ่มคนที่สำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาเด็กปฐมวัย นั่นก็คือคุณครู เราจึงสนับสนุนให้เกิดการอบรม เพื่อให้ความรู้ สร้างความตระหนัก และสร้างพื้นที่ในการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน ระหว่างคุณครูต่างโรงเรียน โดยการเสริมศักยภาพนี้ ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือ เด็กๆ จะได้รับการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ และมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ในทุกด้าน ตามศักยภาพของเด็กแต่ละคน
จากที่ไปอบรมมานะคะก็ คิดว่าเป็นประโยชน์เพราะว่ามันมาสอดคล้องกับกิจกรรมหลักหกกิจกรรมของกระทรวงศึกษาธิการค่ะคุณครูก็จะได้เทคนิคใหม่ๆเพื่อที่จะมาจัดทำสื่อการเรียนการสอนสื่อที่เกี่ยวกับการอ่านออกเขียนได้อย่างเช่นการปั้นแป้งโดการทำแป้งโดและนักเรียนสามารถ มาปั้นเป็นรูปร่างต่างๆตามจินตนาการก็ได้แล้วก็เป็นพยัญชนะก็ได้หรือจะปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็นับจำนวนค่ะก็ เป็นเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เกี่ยวกับภาษาอ่าอันนี้คือแป้งดูส่วนของเล่นอันอื่น อย่างเช่นขวดพลาสติกก็สามารถนำมาเป็นเอาฝาขวดมาเป็นเขียนตัวพยัญชนะและให้เด็กจับคู่พยัญชนะค่ะ มันจะแปลกใหม่เพราะว่าแต่ก่อนไม่ไม่ค่อยได้ใช้สื่อพวกวัสดุท้องถิ่นมา จะใช้เป็นเป็นกระดาษเป็นอะไรแทนค่ะ ก็เอาเอามาแล้วเด็กชอบนะคะ เด็กๆชอบมาก
จากการที่คุณครูพรสิริวงจันทาคุณครูอนุบาลนะคะที่มีการเตรียมความพร้อมเด็กมาอย่างดี ก็จะส่งผลถึงป หนึ่ง ก็คือสอนง่ายเด็กเข้าใจง่าย จาก อย่างเช่นการสะกดแจกลูกสะกดคำเขาจะมีความคล่องแม่นมาจากอนุบาลพอมาถึงชั้นป หนึ่ง ก็ลงในเนื้อหาในรายละเอียดได้ง่ายขึ้นมีความแม่นยำขึ้นแล้วก็คือจะมีเด็กๆจะมีความจำได้ดีขึ้นนะคะ
นอกจากนั้น หลักสูตรรากฐานแห่งการเรียนรู้ ได้รณรงค์ ให้ความรู้ และส่งเสริมให้ผู้ใหญ่ฝึกวินัยเด็กด้วยวิธีเชิงบวก ปราศจากความรุนแรง และมีบรรยากาศที่อบอุ่น
จะเป็นการร้องเพลงค่ะ แทนการบอกว่าหนูหมดเวลาแล้วนะ โดยที่ไม่ต้องไปตะโกนบอกหรือเนี่ยหนูหนูหนูให้เก็บของอ่าคุณครูก็ใช้เทคนิคการร้องเพลงแทนค่ะ เป็นการกำหนดเวลาให้เด็กรู้ว่านี่หมดเวลาแล้วนะ แล้วก็เป็นการสร้างวินัยเชิงบวกให้กับเด็กๆค่ะ
เมื่อมีการเสริมศักยภาพบุคคล แต่หากขาดซึ่งทรัพยากร หรืออุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอน คงเป็นการยากที่จะพัฒนาเด็กๆได้เต็มศักยภาพ ดังนั้น ศุภนิมิตจึงสนับสนุนสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับสถานศึกษา โดยคัดสรรสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมต่อช่วงวัย ส่งเสริมพัฒนาการในแต่ละด้าน และสอดคล้องกับ หก กิจกรรมตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ
มีประโยชน์มากค่ะ ส่วนมากจะเป็นนิทานที่ได้มาเยอะนะคะ นิทานนี้เด็กชอบ ส่วนมากเด็กจะไปหยิบเอง คุณครูเล่าเรื่องนี้เราจะตอบจะถามคำถาม คือเด็กจะมีสมาธินิ่งได้นาน
เด็กก็จะสามารถเรียนรู้ผ่านตัวพยัญชนะตัวภาพรูปภาพของในสื่อนิทานนี่เด็กก็จะได้พัฒนาการด้านภาษาค่ะ
แล้วก็เกมการศึกษา เกมต่อภาพ เกมต่อคำ เรียงลำดับ คือคือเด็กเด็กจะนิ่ง แล้วก็มีมีใช้สมาธิรู้จักแก้ปัญหานะคะ สถานการณ์ที่เด็กตอนนั้นบางครั้งคือครูจะไปถามเด็กจะแก้ปัญหาเองได้
สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายบริหารด้านการศึกษา ศุภนิมิตจึงทำงานร่วมกับฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล หรือผู้อำนวยการโรงเรียน
ขอขอบคุณทางมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงที่ให้ชุมชนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมทุกภาคส่วนนะคะให้ได้มีการพัฒนาเด็กปฐมวัยให้ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะให้มีเครือข่ายขึ้นมานะคะให้ได้ประสบการณ์ให้เด็กเรามีพัฒนาการนะคะที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไปค่ะ
อีกกลุ่มคนที่มีความสำคัญอย่างมากในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ผู้ที่ใกล้ชิดและถือเป็นครูคนแรกของเด็กๆ นั่นก็คือ พ่อแม่ แต่ในปัจจุบันด้วยข้อจำกัดด้านเศรษฐกิจ รูปแบบการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไป ทำให้ผู้ดูแลเด็กหลัก กลายเป็นปู่ย่าตายาย หรือผู้อาวุโสในบ้าน ซึ่งปัญหาที่พบคือ การละเลยในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็กๆที่บ้าน เมื่อสืบค้นถึงรากของปัญหาก็พบว่า ผู้ปกครองหลายท่านเห็นด้วยว่าการจัดกิจกรรมที่บ้านเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร และคิดว่าเป็นสิ่งที่ยาก ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ เพราะคิดว่าตนไม่ได้เรียนจบในระดับสูง เมื่อทีมผู้เชี่ยวชาญฝ่ายการศึกษาของศุภนิมิตแห่งประเทศไทย เล็งเห็นถึงรากของปัญหา จึงได้ออกแบบกิจกรรมเสริมศักยภาพ เพื่อให้ผู้ปกครองมีความมั่นใจ และชี้ให้เห็นว่า การจัดกิจกรรมไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระดับการศึกษา แต่ขึ้นอยู่กับความรักและความตั้งใจ พร้อมชี้ให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน
ต่อยอดจากเราที่อบรมมาก็ให้ผู้ปกครองเข้าอบรมด้วย คือจะ เล่านิทาน ที่บ้านนะคะ ผู้ปกครองคือไป ไปลงไป จากที่คุณครูทำที่ศูนย์นะคะ ก็ให้ผู้ปกครองทำที่บ้าน แล้วก็มีเล่านิทานปั้นแป้งโดก็ได้นะคะ คือส่วนมากไม่มีแป้งโดที่บ้านผู้ปกครองก็จะใช้ดินนะคะ ดินเหนียวคือมามาทำของของพื้นบ้านนะคะ
กิจกรรมของศุภนิมิตในโครงการรากฐานแห่งการเรียนรู้นี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการสร้างความตระหนักให้กับชุมชน ที่จะร่วมมือกันพัฒนาเด็กปฐมวัย เพื่อเด็กๆในชุมชนจะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีพัฒนาการที่สมบูรณ์และอยู่ดีมีสุข เพราะงานพัฒนาไม่ใช่เรื่องง่าย การร่วมมือกันกับทุกฝ่ายจึงเป็นสิ่งสำคัญ ศุภนิมิตจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลของขวัญพิเศษชิ้นนี้ ท่านก็สามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาสนับสนุนงานของเด็กปฐมวัยได้เช่นกัน เพราะว่าการให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ